เรื่องเหรียญทอง เหรียญทองนี่ก็ ก็มีเรียกว่ามีราคาแต่ ค่าสำคัญอยู่ที่ การ การชนะ และการ ตั้งใจที่จะได้ถึงว่ารู้รู้ว่า น่าหวงแหน ถึง อยากจะให้รักษาไว้ ไม่ใช่มามาให้ มาให้เรามันเป็นการ ว่า ไม่ไม่มีความหมายเท่าความหมายอยู่ที่ตัว แล้วพ่อแม่ บิดามารดา เขาจะได้เห็นเนี่ยเขามี มีบิดามารดาจะจะมีความ ปลาบปลื้ม ฉะนั้นก็ นึกว่าอยากให้ รับไป ไปเก็บไว้ อย่างน้อยสำหรับพ่อแม่ เออ เป็นสิ่งที่สำคัญ ส่วน ที่รัฐมนตรีก็เขาบอกว่าจะจะทำเป็นทองเราก็จะทำให้หนักกว่านี้อีก ไม่มีความหมาย เป็น เหรียญทองก็ราคา เรียกว่าราคาค่างวดไม่เท่าไหร่ แต่ว่า ความ ภูมิใจ ของตัว ความพอใจของบิดามารดา ความพอใจของราษฎร ที่รู้ว่า น้ำหนักน้ำพักน้ำแรง ก็ ถึงอยากให้ ใครใครได้ ก็ให้คืนไปเอาคืนไป ไปใส่ เมื่อคนอื่นก็ใส่นะนี่เราก็ใส่บ้าง เนี่ยใส่เข้าไป ตอนนี้เจ้าของเหรียญเงิน เหรียญเงินนี่ก็ มีค่ายิ่งกว่าน้ำหนักเป็นทอง ทองแดงนี่ ทองแดงเขาเขาเชียร์มามาก ชื่อ ชื่อไม่ได้ชื่อทอง ทองคำเลยเขาชื่อทองแดง <laughs> แล้วทองแดงนี่เขามีมีค่ามาก ฉะนั้นที่ ที่แขวนไว้เนี่ยน่าน่าปลื้มใจจริงๆ น่าปลื้มใจกว่าที่ ให้พระเจ้าอยู่หัวแขวน เราเคยได้เหรียญทองเหมือนกัน เราเป็นเป็นนักกีฬาเหรียญทอง ก็ภูมิใจจริงๆได้เหรียญทอง แต่ครั้งโน้นเหรียญทองเล็กๆไม่ใหญ่ตัวเท่านี้